นายสุรนันทน์ เวชชาชีวะรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยในฐานะประธานภาคกรุงเทพพร้อมด้วยทีมงานสร้างอนาคตไทยร่วมเปิดศูนย์ประสานงานพรรคเขตบึงกุ่มโดยมีนายอัศวิน คูพิพัฒน์เป็นผู้ประสานงานพรรคในพื้นที่ นายสุรนันทน์กล่าวว่านายอัศวินเป็นทนายความนักกฎหมายและอยากจะใช้วิชาชีพที่ได้ร่ำเรียนมาช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนจึงขอเสนอตัวเข้ามาเป็นทางเลือกใหม่และพร้อมที่จะเป็นตัวกลางในการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ขณะนี้ประเทศต้องการทางเลือกใหม่พรรคสร้างอนาคตไทยนำโดยดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคและทีมผู้บริหารของพรรคจึงขอเสนอชุดความคิดใหม่เพื่อที่จะนำมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและเราจะก้าวข้ามความทุกข์ยากของภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวและลดความขัดแย้งทางการเมืองไปด้วยกัน นายสุรนันทน์ยังได้ลงพื้นที่พบปะประชาชนบริเวณชุมชนโพทองซึ่งเป็นชุมชนริมน้ำเก่าแก่อาศัยมานานแต่ไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงส่งผลให้กระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อาศัยอยู่อย่างมากทั้งปัญหาน้ำท่วมขังและปัญหาขยะที่หมักหมมพรรคสร้างอนาคตไทยเห็นว่าควรจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และบริเวณที่อยู่อาศัยให้ดีขึ้นไม่ใช่เฉพาะในเขตบึงกุ่มเท่านั้นจะต้องมีการสำรวจทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและวางแผนการพัฒนาอย่างเป็นระบบและยั่งยืนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมของคนที่อยู่ในบริเวณเหล่านั้นให้ดีขึ้น